สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้จะมารีวิวสกินแคร์รูปแบบใหม่ให้ชมกันค่ะ เป็นสกินแคร์แบบที่เราสามารถปรับสูตรหรือว่า customize เองได้นะคะ เพื่อที่จะได้ตอบโจทย์ปัญหาผิวของเราในแต่ละวันค่ะ กับสกินแคร์เซตนี้เลย ชื่อว่า Aviance ONE นะคะ เป็นสกินแคร์ในเครือของ Unilever ค่ะที่มาของแนวคิดในการทำสกินแคร์ปรับสูตรเองได้ของ Aviance ONE นะคะ ก็มาจากการที่ผิวของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพผิวคือผิวมันผิวแห้งผิวผสม แล้วก็เรื่องของปัญหาผิวนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราเกิดมาเป็นผิวแบบนี้แล้วเราจะเป็นแบบนี้ไปตลอดไปอะถ้ามีปัจจัยแวดล้อมเข้ามานะคะ ผิวเราก็เปลี่ยนแปลงไปได้เรื่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศแสงแดดฝุ่นควันมลภาวะ รวมถึงกิจกรรมไลฟ์สไตล์ที่เราทำในแต่ละวัน ซึ่งมันก็ไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยผิวเราจึงเจอปัญหาที่ต่างกันนะคะ นอกจากปัจจัยภายนอกแล้วจริงๆก็ยังมีปัจจัยภายในอีกนะ นั่นก็คือเรื่องของการพักผ่อนการเลือกทานอาหารนะคะ รวมไปถึงความเครียดค่ะ บอกเลยนะคะว่าสภาวะทางอารมณ์เนี่ยส่งผลต่อผิวมากๆเลยค่ะ เขาก็เลยเป็นไอเดียว่าดังนั้นเมื่อผิวเรามีปัญหาแต่ละวันไม่เหมือนกัน เขาก็เลยทำสกินแคร์แบบที่เราสามารถ mix สูตรได้เองเพื่อตอบโจทย์กับปัญหาผิวที่มากน้อยต่างกันในแต่ละวันค่ะ Aviance ONE อยู่ในขั้นตอนของการเป็นเซรั่มนะคะ โดยเขาจะเรียกว่าเป็น All in One Skin Solution Set ค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่ ขวดนะคะ ขวดใหญ่สุดอันนี้จะเป็นตัวเซรั่ม base ส่วนขวดเล็ก สาม ขวดจะเป็นตัว booster ที่ใช้แก้ปัญหาผิวต่างๆค่ะ ซึ่งแต่ละสูตรแน่นอนว่าส่วนผสมก็จะต่างกันไปนะคะ มาทำความรู้จักของส่วนผสมในแต่ละสูตรกันค่ะ เริ่มกันที่เซรั่ม base ขวดใหญ่สุดก่อนเลยนะคะ นี่คือซูเปอร์เซรั่มค่ะ เป็นตัว base หลักที่เราจะนำไปใช้ผสมกับ booster สูตรต่างๆนะคะสำหรับเซรั่มขวดนี้เขาเคลมมาว่าเป็นเซรั่มกู้ผิวโทรมค่ะ ก็จะช่วยฟื้นฟูผิวที่อ่อนล้าเนี่ยให้กลับมาดูสดชื่นสดใสนะคะ ส่วนผสมหลักของเขาก็จะเป็นสารในกลุ่มที่ให้ความชุ่มชื้นนะคะ ใส่ hyaluronic acid เนี่ยมาถึง สาม ชนิดนะคะ ก็จะช่วยผิวเราเนี่ยมีความสามารถในการอุ้มน้ำที่ดีขึ้นค่ะ ส่วนส่วนผสมที่เป็นจุดขายของเขานะคะ จะเป็นสารสกัดสเต็มเซลล์จากพืช สาม ชนิดค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นสารสกัดจากฝ้ายค่ะ เขาบอกว่าสกัดมาจากส่วนของใบอ่อนนะคะ ที่อุดมไปด้วยตัวสารโพลีฟีนอลค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบนะคะ แล้วก็ช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะอย่างพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะตัวต่อมานะคะคือสารสกัดจากแอสพารากัสขาวค่ะ ตัวนี้อุดมไปด้วยสารซาโปนินนะคะ ที่จะช่วยกระตุ้นในเรื่องของการหมุนเวียนโลหิตใต้ผิวของเราอะค่ะ แล้วก็ให้คุณสมบัติในเชิงของการเป็น whitening นะคะ ช่วยลดเลือนปัญหาจุดด่างดำแล้วก็ให้สีผิวเนี่ยกลับมาสม่ำเสมอ และส่วนผสมหนึ่งก็คือสารสกัดจากดอกคาเมเลียแดงหรือว่าดอกซึบากิค่ะ ตัวนี้จะช่วยผิวเนียนนุ่มลดเลือนปัญหาพวกริ้วรอยนะคะ ก็คือจากคุณสมบัติของส่วนผสมที่ไล่มาก็แก้ปัญหาครบรอบด้านแล้วนะ ทั้งความชุ่มชื้นนะคะ ต้านการอักเสบให้ผิวเราแข็งแรงลดเลือนจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ลดเลือนปัญหาริ้วรอยค่ะสำหรับเซรั่มขวดนี้นะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ mineral oil พาราเบน แต่บอกก่อนนะว่ามีส่วนผสมของน้ำหอมนิดนึงนะคะ จะเป็นกลิ่นหอม floral อ่อนๆค่ะ ทีนี้มาดูฝั่งของ booster กันค่ะ เริ่มกันที่ขวดแรก Glowing Drops ขวดนี้ช่วยในเรื่องของการ boost ผิวขาวค่ะ ก็จะช่วยปรับผิวเราเนี่ยให้กระจ่างใสสีผิวสม่ำเสมอ แล้วก็ลดเลือนปัญหาจุดด่างดำนะคะ โดยส่วนผสมหลักของเขาจะเป็นสารสกัดจากพืชกว่า สิบ ชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรสเบอรี่ผักเบี้ยใหญ่สารสกัดจากเห็ดจากข้าวจากโสม เอาว่ายำใหญ่ใส่มาให้ครบเลยนะคะ ก็จะช่วยทั้งต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ปรับสีผิวเราเนี่ยให้กลับมาสม่ำเสมอด้วยนะคะ โดยไปทำงานร่วมกับตัว arbutin นะคะ ที่ไปยับยั้งการผลิตเม็ดสีเมลานิน จึงแก้ปัญหาเรื่องความหมองคล้ำเนี่ยตั้งแต่ต้นตอค่ะ ต่อกันด้วย Lifting Drop ช่วย boost ผิวตึง ขวดนี้ก็จะช่วยลดเลือนปัญหาริ้วรอยนะคะ ให้ผิวมีความแน่นกระชับค่ะ ส่วนผสมหลักของเขานะคะ จะเป็นสารในกลุ่มที่เติมความชุ่มชื้นให้ผิวอุ้มน้ำก็คือสารในกลุ่มของ hyaluronic acid แล้วก็มีตัวสารสกัดจากโกโก้นะคะ ส่วนส่วนผสมที่เขาดึงมาเป็นจุดขายเนี่ยมีด้วยกัน สอง ตัวนะคะ ตัวแรกคือสารสกัดจากเห็ดขาวค่ะ อุดมไปด้วย alpha lipoic acid นะคะ ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีคุณสมบัติแบบว่าครอบจักรวาลเลยค่ะ ก็จะไปต้านอนุมูลอิสระที่ไปทำลายคอลลาเจนในชั้นผิวของเรานะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งคือสารสกัดที่ได้จากเฟิร์นในป่าดงดิบนะคะ ในส่วนผสมเนี่ยจะเป็นชื่อสารเลยคือตัวไฟโตสเตอรอลค่ะ ตัวนี้คือสารสกัดที่ได้มาจากเฟิร์นนั่นแหละค่ะ ก็จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการต้านริ้วรอยนะคะ ช่วยผิวเรามีความแน่นกระชับ และขวดสุดท้าย Moisturizing Drops ขวดนี้ช่วย boost ผิวฉ่ำค่ะ แก้ปัญหาผิวแห้งกร้านนะคะ ให้ผิวมีความฉ่ำน้ำแล้วก็ดูอิ่มฟูค่ะ ส่วนผสมหลักของเขาเป็นสารสกัดน้ำตาลที่ได้จากข้าวสาลีนะคะ เป็นสารสามตัวทำงานร่วมกันชื่อว่า Aquaxyl ค่ะ ตัวนี้นอกจากเติมความชุ่มชื้นเข้าไปแล้วนะคะ เขายังไปเพิ่มการผลิตตัวเซรามายที่เป็นปราการสำคัญของผิวเรา ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้ผิวของเรามีความสามารถในการกักเก็บความชุ่มชื้นได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ส่วนสารอีกตัวหนึ่งนะคะ คือตัวสารสกัดเปปไทด์ที่ได้จากอะโวคาโดซึ่งมาจากการสกัดเย็นค่ะ ตัวนี้จะไปเพิ่มการผลิตไฮยาลูรอนในผิวนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราอุ้มน้ำดีขึ้น ดังนั้นเนี่ย booster ขวดนี้จึงไม่ได้แก้ปัญหาแค่แบบเติมความชุ่มชื้นเข้าไปนะคะ แต่ทำให้ผิวเราเนี่ยสูญเสียความชุ่มชื้นน้อยลงค่ะ สรุปให้แบบสั้นๆอีกทีหนึ่งนะคะ ขวดใหญ่ซูเปอร์เซรั่มอันนี้ใช้เป็นเซรั่ม base ในการผสม booster เข้าไปนะคะสำหรับ booster สีชมพู glowing boost ผิวขาว สีเหลือง lifting boost ผิวตึง สีฟ้า moisturizing boost ผิวฉ่ำค่ะ มาถึงวิธีการใช้เห็นมี สี่ ขวดแบบนี้ไม่ยากไม่สับสนค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ หยิบเซรั่ม base ขวดใหญ่อันนี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็ทำการ drop ใส่มือค่ะ ปริมาณที่ใช้แล้วแต่สภาพผิวนะคะ ถ้าผิวธรรมดาผิวมันผิวผสมเนี่ยก็ใช้หนึ่ง drop พอแล้วค่ะ แต่ถ้าผิวแห้งแบบทรายนะคะ จะใช้ drop ครึ่งหรือว่าสอง drop ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นก็ทำการ drop ตัว booster ตามลงไปค่ะ โดยเราก็เลือกตามปัญหาผิวในแต่ละวันแค่นี้เองง่ายเนาะ ซึ่งเขาไม่ได้จำกัดด้วยนะคะว่าอัตราส่วนของตัวเซรั่ม base กับ booster เนี่ยต้องเป็นเท่าไหร่ เพราะว่าเขาออกแบบตัวเนื้อเซรั่ม base มาเป็นเนื้อแบบน้ำนมที่สามารถผสมได้หมดอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจึงสามารถผสมสูตรตามแต่ละวันของเราไปได้เลยค่ะ โดยถ้าใครมีปัญหาแบบครบทุกอย่างนะ ก็ผ สม สี่ ขวดพร้อมกันได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นไงคะกับวิธีการใช้เข้าใจง่ายเนาะก็แค่เอาเซรั่ม base ผสม booster เข้าไปค่ะ จะผสมอะไรมากน้อยยังไงแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ไม่ได้มีอัตราส่วนตายตัวนะคะ แค่ว่าผสมมากมันก็เปลืองมากหน่อยแค่นั้นเองค่ะ ทีนี้ขอแชร์สูตรเฉพาะของทรายนิดนึงละกันเนาะเผื่อใครที่มีผิวแบบเดียวกัน แล้วก็มีไลฟ์สไตล์แบบเดียวกันนะคะ ก็คือทรายเนี่ยเป็นคนผิวแห้งแล้วก็เป็นผิวติดเที่ยวนะคะ เป็นสาย travel นั่นเองค่ะ ซึ่งการที่เราชอบออกไปท่องเที่ยวสิ่งที่ผิวเราต้องเจอก็คือการเปลี่ยนแปลงของทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเวลาอากาศอาหารการพักผ่อนนะคะ มันจะทำให้ผิวเราดูโทรมแล้วก็ขาดน้ำได้ง่ายนะคะ ดังนั้นสูตรเฉพาะของทรายเนี่ยก็จะเป็นตัวเซรั่ม base อันนี้สอง drop นะคะ จากนั้นใส่ตัว booster ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ อย่างละหนึ่ง drop แต่ว่าพิเศษนะคะ เพิ่มตัว moisturizing เนี่ยอีกหนึ่ง drop ค่ะ สรุปนะคะก็จะเป็นตัวเซรั่ม base สองนะคะ แล้วก็จะเป็น หนึ่ง จี หนึ่ง แอล แล้วก็ สอง เอ็ม นะคะ ก็จะเป็นสูตรที่ช่วยฟื้นฟูผิวที่ชอบเที่ยวเนี่ยให้กลับมาดูสดใสได้รวดเร็วขึ้นค่ะ จากสูตรของทรายนะคะ คือ drop ทุกอย่างผสมกันเยอะมาก แต่เวลาที่ blend เนื้อค่ะ เฮ้ยเนื้อมันเข้ากันง่ายจริงๆ ทุกคนเขาออกแบบเนื้อมาได้ดีมากนะคะ เขาทำออกมาเพื่อให้เป็นสกินแคร์ที่มัน mix ได้แบบไม่ต้องจำกัดอัตราส่วนนะคะแสดงว่ามันก็เป็นอะไรที่ใช้ง่ายนะคะ แล้วเวลาที่ลูบทาลงไปบนผิวอะค่ะแสดงว่ามันให้สัมผัส feeling ที่ดีอะคือเติมความชุ่มชื้นดี แต่ว่าไม่ใช่ความมันความเหนียวเหนอะหนะค่ะ คือออกแบบมาแล้วล่ะว่าใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ แล้วก็หลังทาอย่างที่เห็นเลยว่า ผิวดูฉ่ำอิ่มน้ำขึ้นมาเลยนะคะ นี่ก็คือสูตรพิเศษที่เหมาะกับผิวติดเที่ยวเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งหลังใช้นะคะ เราแนะนำว่าให้ทามอยเจอไรเซอร์ตามอีก step นะคะ เพราะว่าเนี้ยอยู่ในขั้นตอนการเป็นเซรั่มเนาะ แต่ถ้าใครผิวหน้าค่อนข้างมันมากจริงนะคะ อย่างตอนกลางวันเนี่ยจะใช้อันเนี้ยเดี่ยวๆเป็นมอยเจอไรเซอร์แต่ว่าระดับความชุ่มชื้นก็โอเค สามารถใช้เดี่ยวได้อยู่ค่ะ และนี่ก็คือสกินแคร์รูปแบบใหม่ที่เราสามารถ customize สูตรได้เองนะคะสำหรับใครที่อยากลองใช้ Aviance ONE นะคะ เขามีจำหน่ายที่ ดับเบิลยู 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 ดอท aviance shop ดอท คอม หรือว่าซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของ Unilever Network นะคะ มีจำหน่ายทั้งแบบแยกเป็นขวดขายเป็นเซ็ตค่ะ ราคาก็สามารถเช็คในเว็บได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย